เป็นการเก็บโพไซดอนแม่ทางบ้านด้วย มาเถอะ ถ้ามานี่คือเกิดเลยนะ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger นะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ที่เราจะแจกนะฮะ เมื่อ Subscribe ครบ หนึ่งร้อย sub เนาะ ก็ อาจจะได้เห็นบางส่วนกันแล้วแหละ ใน ส่วนของทางด้านหน้า Facebook ผมนะฮะ ก็ ไอ ดี ที่จะแจกก็คือ ขออภัยฮะ ไอ ดี ที่จะแจกก็คือ ไอ ดี นี้เลยนะ เป็น ไอ ดี ป้ายแดงนะ เซซึนะ มีอดัม นี่ที่สำคัญมีเกียร์เจ็ดดาวด้วยฮะ เป็นผ้าคลุมของโคจิโร่เนาะ ใช่ แล้วแบบ มีคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี damage เออ มี damage ทางธาตุไม้ มี damage ทางธาตุไฟด้วย คือสามารถไปต่อได้ยาวๆอะฮะ ส่วนทางด้านเกียร์ก็มีประมาณนี้ฮะ ไม่มีมาก เพราะว่า ไม่ค่อยได้เปิด ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เปิดแล้วก็เปิดอยู่แต่เปิดไม่ได้เกียร์ดีๆเลย ก็นี่มีเงาอสรพิษของเตียวหุยนะ ก็มีของหกดาวของโคลาโบนี้นะฮะ ก็เป็น เหมือนจะเป็นค้อนของทอเนาะ ใส่ให้ตัวบินได้ เอ้ย หรือตัวกันบินประมาณนั้นแหละ ก็มีรองเท้ารถแร่หนึ่งชิ้นนะ ตอนนี้ใส่ให้ดาวินชีอยู่นะ แล้วก็ทางด้านของเกียร์ช่องสามเนี่ยก็มี ผ้าคลุมบราวน์นะ ก็เป็นรถแร่เหมือนกัน แล้วก็มี เหล้านะฮะ ก็เป็นรถแร่เหมือนกัน นี่เหล้ามีสองชิ้น แล้วก็มีเป็นของเซลรี่นะทุกคน ก็จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวเชียวนะ ไอ ดี นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เป็น ไอ ดี แบบคล้ายๆเป็น ไอ ดี เริ่มต้นเนาะ ก็อยากให้มาร่วมสนุกกันได้นะที่หน้าเฟซของผมก็ จะทิ้งลิงก์เฟซไว้ที่ใต้ใต้คลิปเนาะ หรือไม่ก็อาจจะทิ้งเฟซไว้ที่คอมเมนต์นะฮะ ส่วนกาชาก็ เฮ้ย มีตั๋วอยู่ห้าใบพอดีทุกคน ได้ลุ้นว่ะ เผื่อจะแบบ เก็บโพไซดอนไปให้ทางบ้านอะไรเงี้ย ไป มาดูกันครับว่าโพไซดอนจะออกหรือเปล่า เป็นการเก็บโพไซดอนไว้ทางบ้านด้วย มาเถอะ ถ้ามานี่คือเกิดเลยนะ โอ้โห ยากทุกคน ถ้าได้แบบ ถ้าได้ดูคลิปแรกไปแล้ว ดูคลิปสองไปแล้วก็จะรู้ว่ามันยากแค่ไหน คือไอดีเนี้ย คือจริงๆจะเน้นไปทางด้านของเกียร์นะทุกคน เพราะว่าไอดีนี้ก็เปิดเกียร์ไปประมาณเจ็ดครั้งละ ก็เป็น ทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย รูบี้นะ ก็ออกเจ็ดดาวหนึ่งชิ้น ก็ถามว่าเกลือไหมก็ใช้ได้ฮะ เกลือใช้ได้เลย <laughs> ใช่ ก็ไม่มีอะไรมากนะ คลิปนี้ก็จะมา อ้อ ใช่ พูดถึง กฎและกติกาในการเข้าร่วมกิจกรรมนะ กติกาก็คือคือผมจะให้ตัวเลขมาฮะคือให้ทุกคนคือให้ทุกคนเนี่ยทายเลขตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ทายได้คนละครั้งเท่านั้นทายเลขที่คิดว่าผมชอบที่สุดตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อย หรือว่าเอ้ยไปร่วมสนุกได้ที่หน้าเฟซนะฮะก็ สมมติว่ามีคนทายเลขซ้ำกันผมก็จะเอาคน ผมก็จะคนที่มาเม้นก่อนฮะคนที่มาเม้นทีหลังจะไม่ได้เพราะถือว่าซ้ำกันไปแล้วนะ โอเคก็ตามนั้นฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่า เออเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปเดี๋ยวก็ ผมจะพาไปดู ไอ ดี หลักของผมนะที่ผมเล่น ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ ไอ ดี หลักเลยฮะ อ่ะโอเคฮะก็มาอยู่ที่หน้า ไอ ดี หลักผมแล้วนะก็ <laughs> จะเห็นว่า ทีมหลักเนี่ยจะเป็นการจัดทีมแบบอินดี้มากนะเออ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะพามาดู ไอ ดี หลักแล้วแบบ บวกกับหาคนเข้ากิลด์ด้วยนะทุกคน ก็เป็นกิลด์ที่สร้างแบบอยู่เองกับพวกเพื่อนๆนี่แหละฮะ แล้วแบบ มันเหมือนจะไม่ค่อยรุ่งไงแบบไม่ค่อยมีคนตีก็ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีคนตีดิแบบมันตีกันไม่ค่อยตายอะทุกคนแบบยิ่งขึ้นเวลสูงๆก็แบบตียากละอะอย่างเงี้ยอย่างโซน่าจะไปเวลสามสิบเอ็ดแล้วก็แบบ ทุกสัปดาห์ก็จะถึงประมาณนี้แหละครับสามสิบ สามสิบ ก็ ส่วนมากคนในกิลด์ก็เป็นเพื่อนผมนะก็ คนแรกกับคนที่สามเนี่ยเป็นเพื่อนผม นี่ฮะ สามคนนี้สามคนบนนี้เป็นเพื่อนกันหมดเลยใช่ แล้วก็ จะฝาก ไอ ดี ไว้นะทุกคนฝาก ไอ ดี ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ให้ จะดูจะจะดูแบบว่าขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าขึ้นไม่เป็นก็อาจจะอยู่ตรงคอมเมนต์นะทุกคนเพราะยังตัดต่อไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในในในคลังกันเลยนะว่ามีตัวอะไรบ้าง มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอ ดี ผมก็ เล่นมานานแล้วประมาณสองเดือนนะก็ไม่ค่อยนานมากแต่ก็นานอยู่ <laughs> งงปะเออ ตัวแรกนะเป็นทางด้านของมูนเยลลี่นะ ไม่รู้ว่าติดเกียร์ถูกหรือเปล่าเพราะเล่น Line Ranger ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน ก็มีประมาณนี้แหละตัวที่สองก็เป็นอลิสติกินะก็ติดไปประมาณนี้เพราะว่า เพราะว่าแบบเวลาไปเข้า พี วี พี ใช่ปะเหมือนมันยืนไม่ได้ก็เลยแบบใส่ใส่ค้อนมาสักหน่อยแล้วกัน อย่างน้อยก็ถึกขึ้น ก็ตัวที่ปั้นแม็กตัวแรกของ เอ ดี ก็นี่เลยโทวะทุกคน เป็นลูกรักเลยตัวเนี้ยคือแบบเปิดได้แล้วแบบดีใจมากเปิดได้ร่างอัลต้าด้วยนะประเด็น เออคือไม่ต้องมาปั้นเองเลย ตัวที่สองที่แม็กก็คือเซลลี่นะดาวินชีตัวนี้รักมาก ก็ ถ้าสังเกตก็จะเห็นสองตัวนะ เออสองตัวในทีมเลยรักมากนะตัวนี้ ก็แสงมือที่เล็งว่าจะปั้นนะ คือ ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ เปิดยังไม่ได้มูลไอ้มูลเยลลี่ใช่ปะ ก็ยัดกบให้โยมิไปก่อน แต่พอ พอยัดกบให้โยมิไปสองตัวปุ๊บเยลลี่ออก What the fuck เหวอเลย เนี่ยส่วนทางด้านของตัวกันบินก็ผมใช้เป็นนี่นะ หมักลุกนะ ก็ ก็กันได้ดีอยู่นะ เออ ส่วนตัวที่จะ max ตัวไปผมเล็งไว้ทางด้านของ s a l y Shotgun ตัวนี้ก็ชอบชอบเป็นตัวที่แบบยิงโทวะได้แบบกระจุยกระจายมาก damage ธาตุไฟก็เพิ่งปั้นบราวไฟขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าติดเกียร์ถูกหรือเปล่า แบบติดผิดติดถูกอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ก็ไม่อยากจะเหงาเท่าไหร่ <laughs> อ่านี่มีมีอินุยาชะด้วย เปิดออกห้าตัวนะ ก็เป็นไอดีที่ค่อนข้าง lucky เลยทีเดียวเชียว ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็อดัมนะ อดัมนี่ก็ยังปั้นไม่ได้ กบไม่พอ อืม ใช่ แล้วก็มีเคนะที่ดองไว้ในคลัง ไม่รู้ว่าจะปั้นมาหรือเปล่า มีบูนมูนเบสบอลนะ ตัวนี้ก็เปิดได้ตั้งแต่แรกๆก็ได้ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ รู้สึกว่ามันไม่ค่อย โอ พี ละยุคเนี้ยเนาะ อ่า ก็วันนี้วันที่อัดคลิปนะ ก็เป็นวันอาทิตย์ใช่ป่ะล่ะ เมื่อวาน เมื่อวานปิดลีก เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ไม่ได้เล่นเลยทุกคน สัปดาห์เนี้ย <laughs> จบลีกทองสาม คือไม่ได้แตะจริงๆอ่ะ ปกติจะจบทองหนึ่งนะ แต่ก็ยังแตะเพชรไม่ได้สักที ไอดีนี้ ไม่รู้ทำไมอะนะ ก็เดี๋ยวถือว่าจะมาตีกิลเลตให้ดูแล้วกันนะ สักตาหนึ่งสักตาหนึ่ง ผมจะไม่ตีโซน่านะทุกคน เพราะส่วนมากในทีมผมเป็นแบบธาตุไม้ไง เอ้ย ธาตุน้ำ โอ้ย เบลอหมดแล้ว ส่วนมากเป็นในทีมเป็นธาตุน้ำนะทุกคน ก็จะแพ้ทางธาตุธาตุไม้เนาะ ก็มาตีวิลสันดีกว่า อย่างน้อยก็เสมอธาตุกันก็ ก็ถือว่าดี แถมเรายังมีหน้าไม้ด้วย shotgun นั่นแหละ แถมเรายังมี shotgun ไง ก็ อาจจะยิงวิลสันตายได้ง่ายๆนะทุกคน มันจะ lag เกินไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่า มันเลย lag ปกติเวลาเล่นจะไม่ค่อย lag เท่าไหร่ ก็อาจจะตีให้ดูดาบเดียวก็พอนะ เพราะว่า ว่ามันจะ lag แล้วแบบดูไม่สบายตาเนาะ เออ ก็ยังไงก็ตามนั้นแหละฮะ กิจกรรมก็มีประมาณหน้าเฟซ ก็อาจจะแจกไปเรื่อยๆนะ แบบหนึ่งร้อย sub แจกที หนึ่งร้อย sub แจกที อะไรอย่างนี้ แจกกระหน่ำ summer sale นะ เออ ก็ติดตามกันไว้ได้นะ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนกันไว้นะ เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาด <laughs> เร็วๆนี้อาจจะมีแบบว่าเป็นคลิปของ Free Fire หรือ อาร์ โอ วี อะไรประมาณนี้แหละ แต่ยังหาแบบวิธีอัดที่แบบถูกต้องไม่ได้นะ บางทีเสียง delay บ้าง ภาพกระตุกบ้างอะไรอย่างนี้ก็กลัวคนดูจะแบบ จะไม่ enjoy กับการดูคลิปนะ ก็ ผมจะพัฒนาต่อไปนะทุกคน ก็สำหรับทีมนี้นะก็ขอบคุณที่รับชมนะ ผมจะ พยายามพัฒนาต่อไปให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกนะฮะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะทุกคน คอมเมนต์ด้วยยิ่งดี คอมเมนต์พูดคุยได้ เออ จะได้แบบถือว่าเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอีกส่วนหนึ่งนะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ